ขณะที่ประเด็นต่อมา ก็ปรากฏว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงอภิปรายของสมาชิก ก็ไล่เรียงกันไปคือมันต้องรวบรัดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะลงมติมันจะใช้เวลา
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงอภิปรายสรุปพริษฐ์วัชรสินธุตัวแทนพรรคประชาชนซึ่งเป็นผู้เสนอยติพริษฐ์วัชรสินธุกับคณะ กล่าวสรุปว่า ข้ามไม่ได้เลย ที่มากล่าวหาโดยสวว่าร่างพรรคประชาชนซอกก่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครอง ข้อหานี้ร้ายแรง ขอปฏิเสธ การที่ร่างพรรคประชาชนไม่ได้เขียนล็อกห้ามแก้ไขหมวดหนึ่งกับหมวดสอง ไม่ใช่ล้มล้างการปกครองอย่างที่ท่านกล่าวหา แต่เป็นเพราะรัฐธรรมนูญระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง อาที่พสมาชิกซึ่งคงหมายถึงสวพิสิทธิ์ ที่พูดไปเมื่อวันแรก ระบุ เตรียมเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่หรือยัง คุณผลิตบอกขอบคุณที่แนะนำ แต่ขอตอบด้วยคำแนะนำเช่นกลับไปหาท่านเช่นเดียวกันว่า ถ้าสวที่มีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมาย จะกลั่นกรองกฎหมายโดยหลักการไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเช่นนี้ ถ้าท่านกลั่นกรองโดยไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเช่นนี้ ท่านเตรียมหาอาชีพใหม่เช่นเดียวกัน
เข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกพยายามจะมา ตั้งคำถามนะครับกับการใช้คำว่าการให้มี ข้างหน้าคำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อความถ้อยคำทั้งหมดนี้ผมดึงมาจากกรอบเนื้อหาที่อยู่ในรัฐธรรมนูญห้าเจ็ดฉบับชั่วคราว นะครับดังนั้น ถ้าท่านจะวิจารณ์ผมด้วยความเกรี้ยวกราดต่อข้อความนี้นะครับก็โปรดวิจารณ์ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญห้าเจ็ดและคณะรัฐประหารด้วยความเกรี้ยวกราดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมต้องย้ำนะครับว่าการที่ไม่ได้มีการล็อกหมวดหนึ่งหมวดสอง ไม่ได้เท่ากับการล้มล้างการปกครอง เราก็ต้องมาดูด้วยนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเองนะครับ ที่หลายท่านหรือว่าบางท่านก็อาจจะเห็นดีเห็นงามหรือพยายามปกป้องเนี่ยเขียนว่าสามารถแก้ไขเพิ่มเติมถ้อยคำในหมวดหนึ่งหมวดสองได้ในมาตราสองร้อยห้าสิบหก เพียงแต่ว่าระบุไว้ในสองห้าหกวงเล็บแปดว่าถ้าจะไปแก้ไขข้อความใดๆนั้นต้องผ่านความเห็นชอบของประชาชนผ่านการจัดทำประชามติก่อน แต่นั้นในเมื่อรัฐธรรมนูญหกสิบก็เปิดช่องให้สามารถมีการพิจารณาหากมีความเหมาะสมในการปรับปรุงถ้อยคำในหมวดหนึ่งหมวดสองได้ แล้วร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนเสนอ ที่ล็อกชัดเจนว่าห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรูปแบบรัฐและระบอบการปกครองแต่เปิดช่องให้สามารถมีการ พิจารณาหากมีความเหมาะสมในการปรับปรุง ถ้อยคำในหมวดหนึ่งหมวดสองได้มันจะเป็นการล้มล้างการปกครองได้อย่างไรเพื่อนสมาชิกก็กรุณา แนะนำให้เราเตรียมชื่อพรรคใหม่ครับผมก็ขอบคุณคำแนะนำดังกล่าวแล้วก็ขอตอบแทนคำแนะนำดังกล่าวด้วยคำแนะนำของผมเช่นกันนะครับว่าหากท่านในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่มีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมายจะกลั่นกรองกฎหมาย ด้วยหลักการที่ไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเช่นนี้ผมก็อยากจะแนะนำว่าท่านก็เตรียมพิจารณาอาชีพใหม่ไว้ด้วยเช่นกันครับที่กังวลว่า ไปเขียนแบบนี้แล้วจะขัดกับคำวินิจฉัยแล้วเดี๋ยวจะมีคนไปร้องก็อยากจะสอบถามท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกดังกล่าวเช่นกันว่าแล้วใครเหรอครับจะไปร้อง หากใครต้องการจะไปร้องว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็มีสองกลไกครับที่พอจะเป็นไปได้ แต่ต้องอาศัยมติของรัฐสภาต้องอาศัยมติเสียงข้างมากของที่ประชุมแห่งนี้ ดังนั้นผมก็คำนวณตัวเลขคร่าวๆครับเรามีสมาชิกสภาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคนหากสสของสามพรรคนี้เห็นตรงกันว่า ไม่ร้อง เห็นตรงกันว่าเราเอาคำวินิจฉัยมากางดูมาถกกันในสภาและก็ใช้อำนาจนิติบัญญัติของเราในการวินิจฉัยว่าอะไรเกินเลยหรือไม่เกินเลยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วใครจะไปร้องได้ครับท่านประธาน
คือคุณวิทย์พยายามจะบอกว่าเกรงว่าจะไปขับคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่าน วินิจฉัยโดยที่ยังไม่ปรากฏหลักฐานเลยว่าใครถามเนี่ย
ค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ย ที่ห้าม ประชาชนเลือกสสรโดยตรง
ค่ะ
ไม่ให้ ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
อของพรรคประชาชนเนี่ยมันอ้อมเช่นเดียวกับเพื่อไทย คือให้ประชาชนเลือก แล้วยังไม่เป็นผู้ร่างจนกว่ารัฐสภาจะเลือก แต่ภูมิใจไทยพรรคน้ำเงินบอกเสี่ยง เดี๋ยวมีปัญหาขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ พนิษฐ์ วัชรศิลป์ก็เลยบอกว่าการจะไปร้องไม่ใช่ตาสีตาสาใครจะไปร้องได้นะ มันต้องใช้มติของสภาต้องใช้จำนวนเท่าไหร่อย่างไร ถ้าพวกเราไม่ร้องแล้วใครจะไปร้อง แล้วจะไปขัดได้ยังไง อ่าผมก็ตอบแทนสวสักนิดหน่อยคือข้อที่หนึ่ง บางทีไม่ต้องมีใครร้อง ศาลรัฐธรรมนูญสามารถจะวินิจฉัยโดยไม่มีใครถาม อันนี้ตอบแทนให้นะ
อืม
เอาจริงไหมอ่ะ
จริงค่ะ
อ่าข้อที่สอง อ่าถ้าเกิดภูมิใจไทยกับสวเขาติดใจเขาก็ร้องได้ไง
อืม
เสียงเขาก็พอ
ค่ะ
ถูกไหม อันนี้เป็น ความคิดความเห็นแต่คุณพริษฐ์ดูมีความมั่นใจว่ามันไม่ขัด หรือจะยังไงใครจะไปร้อง ข้อที่น่ากังวลก็คือว่า ไม่ต้องมีใครร้องก็ได้ หรือเปล่า เอาอย่างประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยโดยไม่มีใครถามอ่ะ
ค่ะ เรื่องผู้ร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
อันนี้ก็ว่ากันแต่รอดูเพราะยังไม่ได้คำวินิจฉัยที่ทบทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ข้อต่อมา เอาพรรคภูมิใจต้องให้เครดิตเขาเหมือนกัน ภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยพยายามอธิบายว่า คือ พรรคภูมิใจไทยถูกครหานะ อาจจะไม่ยึดโยงประชาชน เดี๋ยวจะกลายเป็นสสรสีน้ำเงิน เดี๋ยวจะเป็นกรณีที่จะเกิดรัฐธรรมนูญฉบับสีน้ำเงิน ร่วมไม้ร่วมมือกับสวสีน้ำเงิน เอาเป็นว่าอย่างนี้ ที่เขียนมาโดยไม่ได้ประชาชนเลือกมา แต่ให้สมัครเข้ามาทั้งสองกลุ่มอ่ะ คือกลุ่มประชาชนกับนักวิชาการแค่สมัคร รายชื่อจะสมัครสมัครกันพันคนสมัครกันร้อยคนก็ส่งมาทั้งหมดนั่นแหละ และให้รัฐสภาเลือก เพราะเกรงว่าจะติดขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ว่านี้นี่แหละแต่เอาเถอะยอมถอย
ก็ไม่ยึดติดในร่างของตัวเองอะค่ะพรรคภูมิใจไทยบอกสิ่งที่กังวลกรณีกังวลว่าประชาชนจะไม่มีส่วนร่วมเราพร้อมที่จะให้นำตัวแทนประชาชนไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลสธ.นายกอบต.
อืม อืม
ให้มาเลือกสสรจังหวัดอ่ะอาจจะให้เลือกมาสามร้อยคนตามโมเดลของพรรคเพื่อไทยเสร็จแล้วก็ส่งให้รัฐสภาเลือกมาเหลือร้อยคน
นี่ยกเป็นตัวอย่างที่เป็นการถอยโดยใช้ส่วนผสมของเพื่อไทยมารวมด้วย
อ่าดังนั้น
แล้วนี่พร้อมจริงๆนะ
เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าภูมิใจไทยมีเจตนาอยากจะให้การแก้รัฐธรรมนูญมันลุล่วงไปถึงปลายทาง
ถ้าเราถอยกันคนละก้าวก็เดินไปด้วยกันได้ ขอให้ช่วยรับหลักการทั้งสามร่างอะไรไม่เห็นด้วยเก็บใส่กระเป๋าแล้วไปแสวงหาจุดร่วมในชั้นกรรมาธิการ ให้คำมั่นสัญญาว่า
จะทำเต็มที่ค่ะ
อย่าทำให้ความคาดหวังของประชาชนสะดุดเป็นอันขาดเลย
ท่าน ในทั้งสามประเด็น พวกผมไม่ติดใจเลยนะครับ และพวกผมพร้อม ที่จะลดลาวาศอกพวกผมไม่ยึดติดกับร่างของพวกผมแล้วครับ ร่างของพวกผมไม่มีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชน เอาไหมล่ะครับ ผมก็เสนอตรงนี้เลย ให้เลือกโดยอ้อม ให้หลีกเลี่ยงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสักนิดนึง เอาตัวแทนของประชาชนมาเลือก ระดับพื้นที่ อบต.ระดับท้องถิ่นเทศบาลสธ.นายกอบต.พวกนี้ มามาคิดร่วมกัน ให้มาเป็นคนเลือกแต่ละจังหวัดมาแล้วเอาโมเดลของพรรคเพื่อไทยก็ได้ครับเลือกมาสามร้อยคนทั้งประเทศแล้วให้สภาแห่งนี้เลือกให้เหลือหนึ่งร้อยคน ผมก็ถอยออกมาก็ถอยออกมาโดยใช้ ส่วนผสมของพรรคเพื่อไทยบอกว่ากังวลว่าสสร จะเป็นของพรรคภูมิใจไทยแล้วจะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นสีน้ำเงิน ผมก็บอกเอาเอาละครับพวกผมถอยก็ได้เอาโมเดลของพรรคประชาชนก็ได้ที่บอกว่าให้ยี่สิบหยิบหนึ่ง พวกผมก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนั้นก็ได้ครับให้ประชาชนสมัครเข้ามาครับ ใครต้องการที่จะมาเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญอ้าวท่านสมัครเข้ามาแล้วยี่สิบหยิบหนึ่ง พวกผมก็ยินดีครับที่บอกว่าพวกผมแก้สองห้าหกวงเล็บหนึ่ง ผมก็ประกาศดังๆตรงนี้เลยครับว่าเดี๋ยวเข้าไปในชั้นกรรมาธิการผมก็จะเสนอตัดในส่วนนี้ด้วยตัวผมเองนี่คือสิ่งที่พวกผมพรรคภูมิใจไทยยืนยันกับท่านประธานและยืนยันกับสภาแห่งนี้ว่าพวกผม ตั้งใจและมีเจตนาจริงๆที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรที่เป็นอุปสรรค ที่อยู่ในร่างของผมผมไม่ถือทิฐิ ผมไม่บอกว่าของผมถูกต้องที่สุด ผมพร้อมที่จะถอย พวกผมพร้อมที่จะเอาร่างของเพื่อนมาประกอบร่างให้สมบูรณ์แบบที่สุดพวกท่านพร้อมไหม ในประเด็นที่เป็นกังวลของเพื่อนสมาชิกเช่นการ ต้อง บรรจุเอาไว้ว่าต้องห้ามแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสอง ที่ทางพรรคประชาธิปัตย์กับพรรครวมไทยสร้างชาติเขากังวลหรือเพื่อนสมาชิกจากสวกังวล หรือข้อที่สองเรื่องการเลือกตั้งโดยตรง จากของพี่น้องประชาชนหรือเลือกตั้งโดยอ้อมตามที่ท่านว่าก็แล้วแต่ว่าถ้าถอยกันคนละก้าว มันก็สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้
นี่ท่านผู้ชม คือมันเป็นการสรุป ไม่งั้นคาดว่าถ้าอภิปรายต่อเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนคงลุกขึ้นอภิปรายต่อทันที อาถ้าต้องเลือกสสรที่มาจากการเลือกอ้อมแบบที่ให้ท้องถิ่นเลือก
ค่ะ
หมายถึงเทศบาลอบจอบตอะไรต่างๆ ขณะนี้ใครคุมกระทรวงมหาดไทย
อืม
กระทรวงมหาดไทยดูแลเรื่ององค์กรท้องถิ่นทั้งหมด
อืม
แล้วก็จะสามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ไหม เพราะในช่วงเลือกสสรหลังจากนั้นเนี่ย อันนี้คงจะได้อภิปรายแต่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตไปเถอะ
ค่ะ
แต่ในมุมคุณภราดรก็น่าสนใจ คือพรรคประชาชนในหวั่นเกรงว่าโมเดลของพรรคภูมิใจไทย ลักษณะก็คือให้รัฐสภาทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยมาเลือก มันจะเกรงว่าใครครองเสียงส่วนใหญ่ ก็เลือกคนของตัวเองหมดเลย
อืม
บังเอิญว่าโมเดลที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้คือภูมิใจไทยกับรัฐบาลสส รวมกับสวเนี่ย มันจะเป็นเสียงส่วนใหญ่
อืม
ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันจะน้อยกว่า
ค่ะ
เกรงว่าถ้าใช้วิธีให้รัฐสภาโหวต แล้วมันจะกลายเป็นว่าเลือกฝั่งน้ำเงินอย่างเดียวเลย
อืม
ภราดรก็บอกว่าเอาเอาสูตรของพรรคประชาชนคุณไอติมก็ได้
ค่ะ
ยี่สิบหยิบหนึ่งแปลว่าอะไร จัดกลุ่มสสกับสวเจ็ดร้อยห้าสิบคนเจ็ดร้อยคนเนี่ย เป็นยี่สิบกลุ่มกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มละยี่สิบคน รู้สึกจะได้สามสิบห้ากลุ่ม
ค่ะ
อ่าสามสิบห้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มเลือกได้คนหนึ่ง
อืม
แล้วเอามาเป็นสสร
ค่ะ
เพื่อป้องกันการใช้เสียงข้างมาก แต่ประเด็นนี้ คนภราดรนี่แหละที่เคยบอกว่าถ้าจะเอาก็เอาได้เหมือนกัน เพราะ ไอ้สัดส่วนเจ็ดร้อยที่เข้าไปอยู่ในแต่ละกลุ่มเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงข้างมากในแต่ละกลุ่มอยู่ดี
อืม
นึกออกไหม
อืม
ถ้าเลือกเหมือนกรรมาธิการน่ะ
ๆ ค่ะ
มันจะเป็นไปด้วยสัดส่วนไง
ค่ะ
แล้วสัดส่วนแต่ละกลุ่มมันก็จะเป็นไปตามสัดส่วนของทั้งหมด
อืม
อ่ะมันก็เกิดข้อถกเถียง สุดท้าย โหวต และสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นในน้องไบร์ทคือ ร่างของพรรคประชาชนผ่าน ร่างของพรรค ภูมิใจไทยผ่าน คือผมขออนุญาตเรียกร่างสีน้ำเงินร่างสีส้มได้ไหม ร่างของพรรคเพื่อไทยสีแดงไม่ผ่าน
ค่ะของเพื่อไทยไม่ผ่านด้วยจำนวนเสียงสวเงื่อนไขอะค่ะที่ต้องมีสวหนึ่งในสาม
คือ การโหวตรัฐธรรมนูญวาระหนึ่งกับสามมันมีเงื่อนไขอยู่สองอัน วาระสามจะเพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเรื่องเงื่อนไขต้องมีฝ่ายค้านเท่าไหร่ด้วย
ค่ะ
แต่วาระหนึ่งเนี่ยหนึ่งเสียงต้องเกินกึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อย ของสองสภาณที่มีอยู่ปัจจุบันมีเท่าไหร่ว่ากัน สอง ต้องมีเสียงสวหนึ่งในสามของจำนวนสองร้อย
ซึ่งก็คือหกสิบหกคน
อ่ะปรากฏว่าร่างฉบับพรรคประชาชนสีส้มผ่าน
ก็คือเสียงสวหนึ่งร้อยแปดเสียง
และเสียงกึ่งหนึ่งก็ถึง
ห้าอ่าสี่ร้อยหกสิบค่ะ
อ่าห้าร้อยสิบแปด ห้าร้อยสิบแปด เป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
อ๋อห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ใช่เพราะกึ่งหนึ่งคือสามร้อยสี่สิบห้า
นี่ไง
ค่ะ
คือเข้าเกณฑ์ทั้งสองข้อคือข้อที่หนึ่งคุณต้องกึ่งหนึ่งให้ได้ นั่นก็คือห้าหกแปด
ค่ะ
ข้อที่สองคุณต้องได้สวหนึ่งในสามคือหกสิบหก ร่างฉบับพรรคส้มได้ร้อยแปด ผ่าน ร่างฉบับน้ำเงินภูมิใจไทย ได้ข้อที่หนึ่งผ่าน
ก็คือเสียง
หกร้อยยี่สิบเก้า
เกินครึ่งหนึ่งเกินสามร้อยสี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบเก้าส่วนเสียงสวเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเลย
ท่วมท้น เกือบสามเท่า นี่เห็นไหม นี่ไง ก็แปลว่าเป็นร่างฉบับที่มีคะแนนสูงสุดทั้งเงื่อนไขที่หนึ่งเกินกึ่งหนึ่งและเงื่อนไขที่สองสวหนึ่งในสาม ส่วนฉบับพรรคเพื่อไทยหรือฉบับแดง ตกครับ
จริงๆเงื่อนไขแรกที่ว่าเสียงไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้ผ่านนะคะได้ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเสียงสวเนี่ยไม่ถึงเพราะสวได้มาแค่หกสิบ
ผ่านข้อที่หนึ่งเท่านั้น อืม แปลว่าสว ส่วนใหญ่งดออกเสียงฉบับพรรคเพื่อไทย ทำให้ไม่ผ่านเกณฑ์ที่สอง ตกไป ถือว่ารัฐสภาแห่งนี้ไม่รับหลักการ ท่านผู้ชม หลังจากนั้น เมื่อผ่านแล้ว ก็ต้องตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา เอ๊ะขอติดต่อกินหน่อยสมฤทัยอ่ะ ขอรายชื่อและสัดส่วนกรรมาธิการมาเดี๋ยวจะวิเคราะห์ต่อ คือ ตั้งกรรมาธิการมาพิจารณา สี่สิบสาม คน เป็นสสสามสิบเอ็ดจากแต่ละพรรคสวสิบสอง นี่ และต่อมามันก็เป็นไปตามขั้นตอนนั่นแหละว่าจะใช้ร่างของพรรคไหนเป็นร่างหลัก หมายถึงร่างสีส้มฉบับพริษฐ์วัชรสินธุเสนอ หรือร่างสีน้ำเงิน ฉบับอนุทินชาญวีรกูลเป็นผู้เสนอ จะใช้ร่างไหนเป็นร่างหลัก